สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาฮากไม้ นะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับมี พืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับมาเว้ากับพี่น้อง นะครับเป็น พืชสมุนไพรที่ หากันได้ทั่วไป นะครับ ตาม ที่รกร้างว่างเปล่าตาม ที่ไร่ที่สวน เป็น พืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยาดีพี่น้องก็คือ ลูกใต้ใบ ครับ ลูกใต้ใบนี่นะพี่น้องเป็น เป็นพืชล้มลุกขนาดน้อย นะครับมีอายุปีเดียวพี่น้อง นะครับ เป็นหยังเพิ่นจังเอิ้นลูกใต้ใบที่นี่พี่น้องลักษณะเพิ่น นะครับเป็นหน่วยแล้ว เรามีอายุปีหนึ่งพี่น้อง ก็คือเกิดขึ้นมาจบฤดูกาลก็คือแห้งแล้วก็ตายไปนะครับหน้าฝนก็เกิดมาใหม่ ขยายพันธุ์โดยการใส่เมล็ดนะครับลักษณะใบพี่น้องเป็น ใบประกอบแบบขนนกแบบนี้ มีความสูงประมาณเมตรหนึ่งเต็มที่พี่น้อง ส่วนมากก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบเซน นะครับ ต้นงามก็งามอยู่พี่น้องล่างล่างล่างบางต้นเนี่ยจังยังที่กำลังเป็นหน่วย นะครับ ลักษณะการใส่พี่น้องก็ นี่หมอยาฮากไม้มันทะลกมา ว่าท่านได้ล้างทำนะครับต้องล้างทำความสะอาดดีๆดีๆแล้วก็ซับให้ละเอียดแล้วตากแห้งแล้วพี่น้องเด้อ นะครับ เบิ่งสรรพคุณทางยาของเราจังหน่อยพี่น้อง นะครับ สรรพคุณทางยานะครับ รากใบนะครับ ชงเป็นยาบำรุงกำลังบำรุงร่างกายพี่น้องทั้งรากทั้งใบส่วนมากสิใส่ทั้งต้น นะครับได้มากก็ซับ ดีๆแล้วก็ตากแห้งเป็นชาชงดื่ม นะครับบำรุงกำลังบำรุงร่างกายนะครับ บำรุงธาตุในร่างกายนะครับ ผลต้มน้ำดื่มบำรุงสายตานะครับรักษาโรคจากโรคตานะครับตาแดงตาอักเสบตาแฉะ ต่างๆเรามีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อไวรัส นำพี่น้อง จึง จัดว่าเป็นยาดีนะครับ ทั้งต้นมีฤทธิ์ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานนะครับแต่ว่าเราก็ต้องไปเพิ่นตรวจเลือด เช็คอยู่เรื่อยๆนะพี่น้องเนาะบ่แม่นกินแต่ต้นแต่ใบแล้วก็สิหายเลยก็บ่แม่นนะพี่น้อง เพราะว่าต้องกินยาแผนปัจจุบันนำ นะครับให้แพทย์เพิ่น วัดน้ำตาลนำนะครับ สมุนไพรนี่ก็เป็นตัวซอยอีกชิ้นหนึ่ง นะครับ ทั้งต้น ลดความดันโลหิตนะครับ รักษาความดันโลหิตลดความดันโลหิตสูง ปรับสภาพสมดุลของร่างกายให้ปกติพี่น้อง ทั้งต้นใช้เป็นยาลดไข้ทุกชนิดนะครับไข้หวัดไข้จับสั่นไข้ทับฤดู ไข้หวัดใหญ่ นะครับ ทั้งต้น ช่วยกำจัดสาร ที่ สารออกจากตับสารพิษออกจากตับนะครับบำรุงตับ รักษาโรคไวรัสตับนะครับตับอักเสบ ได้ผลดีชะงัดนักแลได้พี่น้องตัวนี้ นะครับรักษาโรคไวรัสตับอักเสบ นะครับบำรุงตับนะครับ ทั้งประเภทเฉียบพลันและเรื้อรังนะครับหรือรักษาอาการโรคดีซ่านก็ดี นี่คือสรรพคุณทางยาที่เป็น สรรพคุณเด็ดของเรานะรักษาโรคไวรัสตับตับอักเสบนะครับโรคดีซ่าน แก้ไข้ ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดไข้จับสันไข้ ทับฤดูไข้หวัดใหญ่นะครับลดระดับน้ำตาลในเลือด บำรุงร่างกายนะครับบำรุงสายตานี่คือสรรพคุณของ ลูกใต้ใบพี่น้อง จัดว่าเป็นสมุนไพรข้างทางที่มีสรรพคุณทางยาดีมาก นะครับแล้วก็ใส่ได้ผลดีนะ ในบรรดา หมอยาพื้นบ้านนะครับก็ ต่างกับเป็นที่ยอมรับ ของหมอยาพื้นบ้านทั่วไปว่าลูกใต้ใบนะครับเป็นพืชที่มีสรรพคุณทางยาดีแล้วก็ นำไปใส่แล้วก็ได้ผลดีมาก จึง นำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่านี่เด้อลูกใต้ใบ เป็นพืชล้มลุกขนาดเล็กแต่ว่าสรรพคุณของเรานี่ไม่เล็กตาม นะครับประมาณนี้พี่น้อง พี่น้องมักวิดีโอนี้นะครับอย่าลืม ขอกำลังแรงใจคือเก่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้อง กดกระดิ่งนำนะครับ จังสิบ่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ มื้อนี้ อำลาพระจากพี่น้องซ้ำนี้นะครับโดยภาพของลูกใต้ใบนะครับสมุนไพรข้างทาง หมอยาหากไม้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้อง